โอเคเนาะ วิธีแก้ Free Fire ล็อกอินบ่ได้เนาะ อันดับแรกให้เข้ามาที่เฟซ นี่เดี๋ยวก่อนเนาะเข้ามาเฟซหน้าแรกเป็นแบบนี้ กดมาที่สามขีดสามขีดขวามือ โอเค เลื่อนลงมาเนาะ เอ้ยทวิตที่เป็นเลื่อนลงมา กดตรงที่ตั้งค่าในความเป็นส่วนตัว กดเข้าไปทางตั้งค่า แล้วเลื่อนลงมากดแอปหรือเว็บไซต์ แล้วกดกำหนดไอ้ตรงนี้เนาะ แอปหรือเว็บแอปเว็บไซต์และเกม กดปิดใช้งานเนาะ แล้วกดใหม่กดแอปเว็บไซต์และเกม กดเปิดใช้งาน โอเคส่ำนี้ไปเข้าเกมเบิ่งกันว่าสิได้บ่โอเค กดล็อกอิน โอเคเนาะ พอมันขึ้นแบบนี้ให้กดดำเนินการต่อในชื่อนี่เลย แล้วก็เป็นชื่อเฟซนี่เนาะ ดำเนิน กดเข้าเกมเด้ได้แล้วใครบ่ได้ก็คอมเมนต์บอก โอเค